สวัสดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังสาระดีๆกันนะคะ ทางช่องของเราได้มีผลงานเพลงใหม่ที่เกี่ยวกับมุมมองของปัญหาชีวิต อยากให้คุณลองรับฟังในตอนท้าย แต่ก่อนนั้นเราไปรับชมเนื้อหาสาระของวิดีโอนี้กันก่อนเลย
สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักสาหร่ายเถ้าแก่น้อยกันดีนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความอร่อยที่เราคุ้นเคยกันเนี่ย เรื่องราวทางการเงินล่าสุดของเขา เต็มไปด้วยการเดิมพันครั้งสำคัญที่น่าจับตามองมากๆ แล้วก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่ด้วยครับ คำถามสำคัญเลยก็คือเราอาจจะคุ้นเคยกับรสชาติของขนมเป็นอย่างดี แต่ว่าเรื่องราวที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังตัวเลขผลประกอบการล่าสุดเนี่ยรู้กันหรือยังครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ และนี่คือตัวเลขที่เป็นประเด็นเลยครับ ติดลบ 7%นี่คือรายได้รวม 9 เดือนแรกของเถ้าแก่น้อย ที่ลดลงเมื่อเทียบกับปีก่อนหน้านะครับ ซึ่งถ้าเราดูแค่ตัวเลขนี้อย่างเดียวนะครับ โอ้โห ก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ ไอตัวเลขติดลบเนี่ยมันไม่ได้บอกเราทุกอย่างนะ เพราะว่าเบื้องหลังตัวเลขตัวเดียวนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวที่สุดขั้วของสองตลาดที่แตกต่างกันอย่างกับหนังคนละม้วนเลยครับ โอเค เรามาเจาะลึกกันเลยดีกว่า ใช่แล้วครับ เรื่องราวของเถ้าแก่น้อยในช่วงที่ผ่านมานี่แหละครับ มันเหมือนกับเรื่องของสองสมรภูมิรบเลย ก็คือด้านหนึ่งคือความสำเร็จอย่างงดงามในบ้านเรา แต่อีกด้านหนึ่งคือการต่อสู้อย่างหนักหน่วงในตลาดต่างประเทศ อ่ะ ลองดูที่กราฟนี้นะครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนเลยไหมครับ แท่งซ้ายคือตลาดในประเทศ โตขึ้นเกือบ 7%แต่ดูแท่งขวาสิครับ ยอดส่งออก โห ดิ่งลงไปเลยครับ กว่า 22%นี่คือภาพสะท้อนของสองสมรภูมิที่เกิดพร้อมกันเป๊ะๆ แล้วมันก็บอกเราว่ามีพายุลูกใหญ่กำลังก่อตัวในตลาดต่างประเทศอยู่ครับ โอเค เรามาเริ่มกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่านะครับ มาดูผลงานที่แข็งแกร่งมากๆในตลาดบ้านเราประเทศไทยนี่แหละครับ คือความสำเร็จในบ้านเนี่ยมันไม่ได้มาแบบฟลุกๆนะครับ เถ้าแก่น้อยเขาเดินเกมฉลาดมากเลย ดึงพรีเซนเตอร์คู่แม่ลูกอย่างคุณชมพู่กับน้องเกลมา อันนี้คือเจาะตลาดครอบครัวตรงๆเลย แล้วก็ออกสินค้าใหม่ๆอย่างสาหร่ายโรยข้าว พร้อมกับอัดการตลาดออนไลน์ต่อเนื่อง นี่แหละครับสูตรสำเร็จที่ทำให้ฐานที่มั่นในไทยยังแข็งแกร่งมากๆ เอาละครับ ทีนี้เรามาดูอีกด้านของเหรียญกันบ้าง นั่นก็คือสมรภูมิที่จีน ที่บอกเลยว่าทั้งสำคัญ แล้วก็การแข่งขันนี่ดุเดือดสุดๆ สาเหตุหลักๆ เลยนะฮะที่ทำให้ยอดขายในต่างประเทศร่วงเนี่ยก็คือสงครามราคาครับ โดยเฉพาะที่จีนนะ โอ้โห ที่นั่นเขาอ่อนไหวเรื่องราคามากๆ การแข่งขันที่รุนแรงนี่มันบีบให้การทำกำไรเป็นเรื่องที่ยากแบบสุดๆ ไปเลยครับ แล้วทำไมจีนถึงสำคัญขนาดนั้น ดูที่ชาร์ตนี่สิครับ เห็นสีม่วงๆนั่นไหมครับ 21% นั่นคือสัดส่วนยอดขายจากจีนล้วนๆเลยนะ คิดเป็นมากกว่า 1 ใน 5 ของรายได้ทั้งหมด แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าจีนสะดุดนิดเดียวนะ บริษัทก็สะเทือนไปทั้งแผงเลย ปัญหาที่จีนมันไม่ได้อยู่แค่ในจีนแล้วครับ แต่มันส่งผลกระทบโดยตรงมาถึงเถ้าแก่น้อยเต็มๆ ทีนี้คำถามก็คือ และพอเจอสถานการณ์ที่มันโหดมันหินขนาดนี้เนี่ย เถ้าแก่น้อยจะพลิกเกมกลับมาสู้ได้ยังไงล่ะครับ และนี่แหละครับคือแผนการที่เถ้าแก่น้อยวางไว้เพื่อพลิกสถานการณ์ เขาเรียกมันว่าปฏิบัติการ reboot ตลาดจีนครั้งใหญ่เลยทีเดียว ซึ่งเต็มไปด้วยกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆ แผนพลิกเกมเริ่มต้นด้วยการทุ่มสุดตัวเลยครับ นั่นคือการเซ็นสัญญากับ ChenZheyuan ซูเปอร์สตาร์ชาวจีนที่มีฐานแฟนคลับมหาศาล นี่ไม่ใช่แค่การตลาดธรรมดานะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณดัง ๆ เลยว่า เถ้าแก่น้อยเอาจริงกับตลาดโลก แล้วไม่ใช่แค่พรีเซนเตอร์นะครับ เขาเปลี่ยนโมเดลการขายใหม่หมดเลย คือจากเดิมเนี่ยมีตัวแทนเจ้าเดียวดูทั้งประเทศจีนใช่ไหมครับ ตอนนี้แตกออกเป็น 3 ทีมที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเลย ทั้งทีมออนไลน์ ทีมร้านขนม แล้วก็ทีมออฟไลน์ มันก็เหมือนกับจากเดิมที่มีถนนสายหลักแค่เส้นเดียว ตอนนี้สร้างถนนพิเศษเพิ่มเป็น 3 เส้น เพื่อไปให้ถึงลูกค้าได้มากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพกว่าเดิมด้วย ยังไม่หมดนะครับ เขายังปรับตัวสินค้าเรือธงอย่าง Big Roll ให้เข้ากับตลาดจีนด้วย คือปรับทั้งขนาด ปรับปริมาณ เพื่อให้ราคาเนี่ยมันสู้กับคู่แข่งในตลาดได้โดยที่ไม่ต้องลดคุณภาพ แล้วผลเป็นไงรู้ไหมครับ ออเดอร์ล็อตแรกทะลักเข้ามา 60 กว่าตู้คอนเทนเนอร์ โอ้โห นี่มันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยนะฮะ ว่าพวกเขากำลังเดินมาถูกทางแล้ว สู้ศึกข้างนอกแล้วก็ต้องมาจัดการหลังบ้านด้วย คือเรื่องต้นทุนครับ ข่าวดีก็คือเขาไปดีลวัตถุดิบสาหร่ายสำหรับปีหน้ามาได้ในราคาที่ถูกลงตั้ง 5-10%แถมค่า packaging ก็ลดลงด้วย ตรงนี้เลยครับที่จะช่วยเรื่องความสามารถในการทำกำไรได้เยอะเลย แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ แผนของเถ้าแก่น้อยเนี่ยมันไปไกลกว่าแค่การแก้ปัญหาเรื่องสาหร่าย เขากำลังจะก้าวไปอีกขั้น นั่นคือการขยายอาณาจักรของตัวเองครับ ลองดูสิครับ มีสินค้าใหม่ๆ ที่ไม่ได้ทำจากสาหร่ายออกมาเพียบเลย มีทั้ง SuperCrisp ที่เป็นขนมบุก มี WowCorn ข้าวโพดอบกรอบ แล้วที่น่าสนใจสุดๆ เลยคือ ไปจับมือกับเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ทำธุรกิจป๊อปคอร์นนี่เป็นกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากนะครับ ว่าเขากำลังกระจายความเสี่ยงไม่อยากจะพึ่งพาสินค้าประเภทเดียวอีกต่อไป พอเห็นแบบนี้แล้วก็อดคิดไม่ได้นะครับว่า เอ๊ะต่อไปนี้เราอาจจะไม่ได้มองว่าเถ้าแก่น้อยเป็นแค่บริษัทสาหร่ายอีกต่อไปแล้วหรือเปล่า เขาอาจจะกำลังเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองไปสู่การเป็นบริษัทขนมขบเคี้ยวที่ครบวงจรมากขึ้น ถ้าให้สรุปภาพรวมทั้งหมดตอนนี้นะครับก็คือเถ้าแก่น้อยกำลังใช้ฐานที่มั่นคงในบ้านเราเนี่ยแหละครับ เป็นเหมือน springboard เพื่อยกเครื่องธุรกิจในต่างประเทศครั้งใหญ่ พร้อมกับมีแผน reboot ตลาดจีนที่เดินหน้าไปแล้ว แถมยังคุมต้นทุนได้ดีขึ้น และที่สำคัญกำลังขยายไปสู่ขนมประเภทอื่น ๆ เรียกได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ ครับ และคำถามสุดท้ายที่น่าติดตามมากๆก็คือการเดิมพันครั้งใหญ่ทั้งหมดนี้ทั้งพรีเซนเตอร์ระดับโลก กลยุทธ์ใหม่ๆ แล้วก็ขนมใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยมันจะทำให้เกมระดับโลกของเถ้าแก่น้อยประสบความสำเร็จอย่างที่เขาตั้งใจไว้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องจับตาดูกันต่อไปครับ
ต้องขอบคุณที่ฟังกันจนถึงตอนนี้นะคะ และตอนนี้เราอยากจะขอแนะนำเพลงที่มีชื่อว่า เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ซึ่งแต่งมาเพื่ออยากจะแชร์มุมมองของการมองปัญหาในชีวิต และอยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ต้องพบเจอกับอุปสรรคและปัญหา ขอเพียงแค่ทำให้ดีที่สุด สุดท้ายถ้าไม่ถึงตายก็จะผ่านไปอยู่ดี เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ไปลองฟังกันเลยค่ะ
ถ้าวันนี้มันดูเหนื่อยไป ทุกอย่างดูไม่เข้าข้างใจ เหมือนโลกใบนี้ไม่เหลือที่ให้เรา แค่หลับตาเบาๆแล้ววาดภาพในใจ ว่าตัวเราได้ลอยออกไป เหนือเมฆไกลจนมองเห็นดาว มองย้อนลงมาจากบนฟ้า จะเห็นว่าปัญหามันเล็กเท่าไร เมื่อเทียบกับโลกกว้างใหญ่ ที่ยังมีแสงให้เธอก้าวไป ถ้าเธอต้องเจอเรื่องร้ายมันฟ้าไม่มีทางไป ลองหลับตาแล้วบินออกไปให้ใจได้ลอยถึงขอบฟ้าไกล มองตัวเองจากนอกโลก จะเห็นว่าเรานั้นเล็กเท่าไร ปัญหาที่เคยดูใหญ่จะกลายเป็นฝุ่นในแสงดาว ทำดีที่สุดเท่าที่ไหว สุดท้ายมันก็จะผ่านไป ชีวิตไม่ใช่แค่ภาพฝัน บางวันต้องล้มต้องแพ้ต้องพัง แต่แผลนั้นคือเครื่องหมายของการเดินทาง อย่าลืมว่าเธอยังหายใจและยังมีคนห่วงใย ไม่ว่าฟ้าจะมนแค่ไหน ยังมีดวงดาวส่องทาง มองย้อนลงมาจากบนฟ้า เธอจะเห็นว่ามันไม่สาย ตราบใดที่ใจไม่หล่นหาย เธอยังมีพลังจะเริ่มใหม่ได้ ถ้าเธอต้องเจอเรื่องร้ายมันฟ้าไม่มีทางไป ลองหลับตาแล้วบินออกไป ให้ใจได้ลอยถึงขอบฟ้าไกล มองตัวเองจากนอกโลก จะเห็นว่าเรานั้นเล็กเท่าไร ปัญหาที่เคยดูใหญ่จะกลายเป็นฝุ่นในแสงดาว ทำดีที่สุดเท่าที่ไหว สุดท้ายมันก็จะผ่านไป แม้วันนี้จะดูไม่ง่าย แต่ไม่มีคืนใดที่ฟ้าไม่กลายเป็นเช้า เธอจะรู้ว่า ทุกความเจ็บเป็นเพียงเงา ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็จางหายไป มองจากขอบฟ้า ตรงนี้ จะเห็นว่าเธอนั้นมีความหมาย ปัญหาที่เคยทำร้าย วันนี้กลายเป็นเรื่องเก่าในใจ และสุดท้าย มันก็จะผ่านไป